สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีป .หก ทุกๆคนเลย ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูเจนนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานั่นเอง คิดถึงคุณครูไหมเอ่ย คุณครูคิดถึงนักเรียนมากเลยนะคะ อยากเจอทุกคนแล้วนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ เราก็ต้องเรียนทำการเรียนการสอนแบบนี้กันต่อไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เรื่องการแก้ไขปัญหานั่นเอง เรามาดูว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้าง ที่หนึ่งนะคะคือการวิเคราะห์กำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง การเลือกเครื่องมือและการออกแบบขั้นตอนการแก้ไขปัญหา สาม การดำเนินการแก้ไขปัญหา สี่ การตรวจสอบและปรับปรุงวิธีการแก้ไขปัญหานั่นเอง อันนี้คือกระบวนการของการแก้ไขปัญหาจะมีสี่กระบวนการนั่นเองนะคะ เราไปดูอันแรกกันเลย การวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานะคะ จะแบ่งออกเป็นห้าประเด็นนั่นเองก็คือ หนึ่ง เราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไร สอง ผลลัพธ์ สาม ข้อมูลนำเข้า สี่ กำหนดตัวแปร ห้า วิธีการประมวลผล ต่อไปจะเป็นการเลือกเครื่องมือและออกแบบขั้นตอนวิธีนะคะ ขั้นตอนวิธีที่แยกออกมาก็จะมีแบบผังงาน แล้วก็แบบรหัสจำ เราจะมาดูแบบผังงานนะคะ ว่าแบบผังงานยังไง เรามาดูลักษณะที่ใช้ในผังงานกันดีกว่า อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็จำนะคะว่าลักษณะแบบนี้ มีความหมายยังไง ลักษณะแบบนี้มีความหมายยังไง ลักษณะแรกนะคะ อันแรกเลย มีความหมายว่าเริ่มต้นและสิ้นสุด ลักษณะที่สองก็คือลูกศรชี้ลงชี้ขึ้น ก็คือลูกศรแสดงทิศทาง ลักษณะที่สามสีเขียว สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเป็นการปฏิบัติงานนั่นเอง อันที่สี่สีชมพูคือการรับข้อมูล อันที่ห้าสีฟ้ามีรูปลักษณะแบบนี้นะคะ แสดงผลทางหน้าจอ อันที่หกสีม่วงเป็นการตัดสินใจ อันที่เจ็ดนะคะ สีแดงเลยคือจุดเชื่อมต่อผังงาน นี่คือลักษณะและความหมายของผังงานนั่นเอง ให้นักเรียนจำลักษณะมันดีๆนะคะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างของการทำผังงานแบบง่ายๆ นักเรียนน่าจะเข้าใจ เป็นการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ อันดับแรกเลยเราเริ่มนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์สีเหลืองนั่นเอง แล้วก็รับค่า เป็นการรับค่าเข้ามาคือรับค่าความยาวของฐาน แล้วก็รับค่าความสูงของฐานของสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อันสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสีเขียวคือคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม โดยจะมีสูตรต่างๆ แล้วก็เขียนสูตรของการหาพื้นที่สามเหลี่ยมลงไป อันที่สี่ก็คือการแสดงผลออกมาเมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะคะ เราก็รับแสดงผลออกมา สุดท้ายแล้วก็คือจบการทำงาน อันนี้ก็คือตัวอย่างของผังงานในการหาพื้นที่สี่พื้นที่สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคือการดำเนินการแก้ปัญหา เป็นขั้นตอนที่ต้องลงมือการแก้ปัญหาโดยใช้เครื่องมือที่ได้เลือกไว้ หากการแก้ปัญหาดังกล่าวได้มีการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยงานนั้น ขั้นตอนนั้นจะเป็นการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปหรือใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรมแก้ไขปัญหานะคะ ขั้นตอนที่ต้องอาศัยความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือที่เลือกเนี่ยผู้ผู้ที่ใช้ต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้น มีการดำเนินการต่างๆ และมีพบแนวทางที่ดีกว่า ออกแบบและสามารถปรับเปลี่ยนในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ ต่อไปการตรวจสอบและปรับปรุง หลังจากที่เราแก้ไขปัญหาแล้ว เราต้องมีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าวิธีที่เราเลือกใช้นั้น มีผลลัพธ์ถูกต้องโดยที่ผู้แก้ไขนั้นต้องตรวจสอบขั้นตอนต่างๆ วิธีการสร้างขึ้น สอดคล้องกับรายละเอียดของปัญหาไหม ซึ่งได้แก่ข้อมูลเข้า ข้อมูลออก เพื่อให้มั่นใจว่าเราสามารถรองรับข้อมูลเข้าได้ทุกกรณีอย่างถูกต้อง และสมบูรณ์แบบ และในขณะเดียวกันเราก็ต้องปรับปรุงวิธีการเพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดนะคะนักเรียน ต่อไปจะเป็นใบงานแล้วนะคะทุกคนใบงานเนี่ยง่ายนิดเดียวเลย คุณครูนะคะจะให้นักเรียนวาดสัญลักษณ์และบอกความหมาย ของอ่า ผังงานก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปสัญลักษณ์และบอกความหมายของสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานลงในสมุดตกแต่งให้สวยงามนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูโชว์ให้เลย ให้นักเรียนวาดรูปเสร็จแล้วก็บอกความหมายแค่นั้นเอง แต่ทุกคนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อคุณครูจะได้ลงคะแนนได้ถูกต้องเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอบคุณนักเรียนทุกๆ คนเลยที่ตั้งใจดูคลิปจนจบนะคะ ทุกคนเก่งมากๆๆเลยนะคะ เราก็จะเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนแล้วก็บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่โอเคบ๊ายบายค่ะนักเรียนขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย